นิทานกริมม์ตอนที่ สี่สิบสาม เอลฟ์กับช่างทำรองเท้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีช่างทำรองเท้าคนหนึ่ง เขายากจนมาก และเหลือเศษหนังพอที่จะทำรองเท้าได้เพียงคู่เดียวเท่านั้น ช่างทำรองเท้าได้ตัดหนังออกเป็นชิ้นๆ เพื่อเตรียมสำหรับทำรองเท้าในวันรุ่งขึ้น เขาหวังว่าอย่างน้อยพรุ่งนี้คงจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง ในเช้าวันรุ่งขึ้น ช่างทำรองเท้าเตรียมตัวจะตัดเย็บรองเท้าต่อ แต่ปรากฏว่าหนังที่ตัดเอาไว้ถูกเย็บจนเสร็จเรียบร้อยด้วยฝีมือที่ปราณีต ไม่มีรอยเย็บที่ผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว ทุกฝีเข็มเรียบเนียนสวยงามเสมอกัน รองเท้าคู่นี้เป็นผลงานชิ้นเอกที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่นานนัก ลูกค้าคนแรกก็เดินเข้ามาในร้าน เขาเห็นรองเท้าคู่นี้ก็ชื่นชอบมาก เขาจึงจ่ายเงินให้ช่างทำรองเท้าเป็นราคาที่มากกว่าปกติ เงินที่ได้มาก็มากพอที่จะทำให้เขาซื้อหนังมาทำรองเท้าเพิ่มได้อีกสองคู่ ช่างทำรองเท้าได้ตัดหนังออกเป็นชิ้นๆ เตรียมไว้สำหรับวันรุ่งขึ้น แต่ในเช้าวันถัดมา เขากลับพบว่ารองเท้าสองคู่นั้นถูกตัดเย็บเสร็จเรียบร้อย และวางไว้บนโต๊ะทำงาน มีลูกค้าคนใหม่เดินเข้ามาซื้อรองเท้าไปอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เขามีเงินมากพอที่จะซื้อหนังมาทำรองเท้าเพิ่มได้อีกสี่คู่ ในวันต่อมาสิ่งมหัศจรรย์ยังคงเกิดขึ้น ช่างทำรองเท้าขายรองเท้าไปได้จำนวนมาก เขากลับมามีฐานะมั่นคงอีกครั้ง ชีวิตที่เคยลำบากกลับกลายเป็นความสุขที่ไม่คาดฝัน ช่างทำรองเท้าเกิดความสงสัยว่าใครกันที่มาช่วยเย็บรองเท้า พอใกล้ถึงวันคริสต์มาส เขากับภรรยาก็ตัดสินใจว่าจะอยู่รอดู พวกเขาจุดเทียนและแอบซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้อง พอถึงเวลาเที่ยงคืน พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ มีมนุษย์จิ๋วสองคนรูปร่างบอบบางและเปลือยเปล่า เข้ามานั่งลงที่โต๊ะทำงานของเขา และเอลฟ์ทั้งสองก็เริ่มต้นตัดเย็บรองเท้าอย่างว่องไว ฝีมือของพวกเขาไร้ที่ติ จนช่างทำรองเท้าถึงกับมองดูด้วยความตะลึง หลังจากเอลฟ์ทั้งสองเย็บรองเท้าเสร็จ พวกเขาก็วิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ในเช้าวันต่อมา ภรรยาของช่างทำรองเท้าพูดว่า เอลฟ์ทั้งสองช่วยทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น แต่ว่าพวกเขาไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย เราควรจะตอบแทนพวกเขาบ้าง หลังจากนั้นผู้เป็นภรรยาก็ตัดเสื้อ กางเกง และถักถุงเท้าให้กับเอลฟ์ทั้งสอง ส่วนช่างทำรองเท้าก็ตัดเย็บรองเท้าคู่เล็กๆให้พวกเขาด้วยเช่นกัน ของขวัญทั้งหมดถูกจัดเตรียมอย่างเรียบร้อย และวางไว้บนโต๊ะทำงาน สองสามีภรรยาซ่อนตัว รอดูเอลฟ์ทั้งสองอีกครั้ง เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน เอลฟ์ก็ปรากฏตัวขึ้น แต่ว่าคราวนี้แทนที่พวกเขาจะพบกับหนังที่รอให้ตัดเย็บ พวกเขากลับพบเสื้อผ้าและรองเท้าคู่เล็กวางเรียงกัน เอลฟ์ทั้งสองดีใจมาก พวกเขารีบสวมเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว และตะโกนออกมาว่า พวกเรานี่หล่อจริงๆเลย และพวกเราจะทำรองเท้าไปเพื่ออะไรอีกล่ะ เอลฟ์ทั้งสองหัวเราะและเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน หลังจากนั้นพวกเขาก็วิ่งออกจากบ้านไปและไม่กลับมาอีกเลย แต่ชีวิตของช่างทำรองเท้าก็เปลี่ยนไปจากเดิมตลอดกาล เขาและภรรยาใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา